ครับ วันนี้มาเบิ่งบ่อปลาปลาดุกอยู่อำนาจเจริญนะครับ
ตามเสียง
บ่อจักพันตัวครับนี่
โอ้หลายเลยครับ
บ่
เยี่ยมแบบหลาย
โอ้
อันนี้มีราคาหนึ่งมาจาก นี่คือน้อย อันนี้อาจจะราคาหนึ่ง
อ๋อ
บาทหนึ่งตัวนี้พอใจครับ
ตัวนี้บาทหนึ่งติ
อันนี้ประมาณซ้ำกันก็ตัวนั้น
ผมว่าโอ้คุณนะ
ราคาเขียน
ต้นซ่อน
2 บาท
2 บาทดิ
มันมี2 บาท3 บาท 5 บาทได้พี่ มันจะมีตัว2 บาทอะไรอยู่นี่นี่ บาทเดียว
โอ้หลายตัวละครับ มาเบิ่งไว้ว่าสิไปลงบ่ออยู่บ้านน่ะนะว่าจั่งใด
ครับ ก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้กระทั่งน้อย
อืม โอ้บักหลายนี่เลยเป็นบ่เป็นสิเป็นหมื่น 20,000 30,000
ครับ ลงจำนวนหลายเอามาขุนเอาทุกวันที่ลองน้ำตายกันยังยอกอยู่
อันนี้เอามาจากไสอะครับ
สั่งเข้ามาจากแถวแน่ร้อยเอ็ดแน่ครับ
อ๋อสั่งมาอีกที่
เรียกฟาร์มใหญ่ครับ ฟาร์มใหญ่เขา
ครับ
นี่รุ่นแม่พันธุ์มันนี่ใหญ่แน่กับปล่อยลงนี่ครับ
อ๋อ โอ้ยตัวซุ่มใหญ่ตัวนี้ข้างนอก
ครับ มันตักมาได้บาดนี้
เออ
โลกดูธรรมชาติเลย ต้นใหญ่มัน
จังว่าอยู่ผมก็คิดอยู่ว่าถ้าเลี้ยงใส่อันธรรมชาติมันสิเอาได้บ่วะผม
เราสิเลี้ยงแบบ อันคุณตัวนี้แล้วก็ปล่อยลงนะตัวใดใหญ่นะครับถ้าเขาคนซื้อบ่ทันมันสิคัดออก
ครับ เออ
ถ้ามันใหญ่กว่ากันมันสิกินกันนะครับ
ครับ
กินแย่งกันเป็นอาหาร
เออ
ไปปลูกลูกตวงไว้แม่ ลูกตวงอ่ะ ฮะ โอ้ย
คนมาซื้อหลายบ่ไป
ทยอยมาเรื่อยๆครับมันจะบ่ทันได้ฮู้
เรื่อยๆติ ผมมาส่องเบิ่งนะว่าเห็นขายปลาดุกนี่ว่าขายอะไรยังไงจั่งใดนะ
ครับ นี่ตัวละ ซ้ำๆกันแล้วมันบ่หนีกัน
เนาะก็เรียๆกันนี่แหละ
แม่น
นี่ตัวละบาท2 บาทบ่ บาท2 บาท นี่ครับฟาร์ม เพิ่นนะครับ ฟาร์ม คุณโต่งไทยอยู่อำนาจเจริญนะทางเขาอำนาจเจริญนะครับก่อนฮอดปั๊มปตท.นะครับวันนี้มาเบิ่งนะครับ ก็เฮ็ดเป็นกระชังนะครับนี่เป็นกระชังใส่ PVC ท่อ PVC นะครับเฮ็ด แบบง่ายๆนะครับก็มีทุ่นเอาขวดน้ำเฮ็ดคือจั่ง เราเฮ็ดไอ้ตัวกระชังนะครับคลิปที่ผ่านมาครับ อ๋อแต่ว่าบ่ได้เพาะพันธุ์เองบ่ครับอ้าย
บ่รับเข้ามากันเอามาขุน
คุณเอา
ที่แรกมันก็เฮ็ดเล่นๆกันนั่นแหละ
เออ
มันเลยไปตะเบิงก็เลยเอาจริง
<laughs>
นะคนมาซื้อลูกปลาก็ขายเขานำ
เออ อ๋อ
ถ้ามันใหญ่ก็ปล่อยนี่ออกธรรมชาติไปนะครับ
ครับ
เลี้ยงแบบว่า เลี้ยงไปแต่กินแน่
อืม
เลยว่าโอ้มันหลายมัน เต็มหนองเลยเอารับมากกันเลยขายลูกพันธุ์น้ำ
ถ้ามันโอเคผมก็สิมาเอานำอยู่นี่นะเพราะว่าผมเอาอยู่กับเขาเจ้าอยู่แถวๆบ้านนะครับแต่มันก็โตน้อยๆจักหน่อยโต
ครับ นี่รุ่นซ้ำกันครับ
ครับ
ซ้ำกันหมดนี้กันเลยเขาคัดตัวใหญ่ออกบานเนี่ย
โอ้ตอนสอน
มันใหญ่กว่าหมู่ไหนคือตัวนั้น กินแต่ใบกว่าหมู่กินนอดหมู่นั่น เปิดที่ยังเนี่ย
ก็ปล่อยจนมันใหญ่มาอยู่นี่หรือ
แต่ซ้ำนี่แหละจังน้อยกับปล่อยแหละจะ
อ๋อก็ปล่อย
ซ้ำรุ่นนี้ครับนี่
ก็ปล่อยเลยบัดนี้
ซ้ำรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะรุ่นกลางๆ
อ๋อ
ใส่หน่วยสมนะ
โอ้ยพอดีกินนะครับ
บานปล่อยเนี่ยมันแซ่บกว่ากันเด้อ
ครับ
มันบ่ค่อยกินหัวอาหารบานนี่กินธรรมชาติมันก็ใหญ่เลยเว้ย
อืม ครับ
ข้าวเดียว นี่คือน้อยลูกมันนี่
อ๋อ เอ้าอันนี้คือเฮ็ดจั่งซี้เอาเฮ็ดหยัง
ปล่อยน้ำลงไปเห็นมีออกซิเจนครับ
อ๋อเฮ็ดเป็นออกซิเจนคล้ายๆออกซิเจน
เท้า ไว้จังซี่ อย่าเอาผักลงใส่
อ้าวบ่เอาใส่บ่
มันขึ้นมาบ่ทันนอกน้ำตายครับ
อ๋อ
มันสิตายแบบหลายจำนวนหลายเลย
บ่ อ๋ออันนี้เป็นออกซิเจนนี่ครับผมบ่รู้เดะอันนี้
มันแย่ง แม่น มันสิศึกษา ฤดูกาลนี่มัน น้ำมันเย็นปลาก็นอกได้คือกันพยายามหาหม้องมันน้ำอุ่นไว้
ครับ
นี่กำลัง มันนอกน้ำเย็น มันงานฝนตก
อ๋อ
เดี๋ยวธรรมชาติจะว่ากัน
โอเคนะเนี่ยแบบนี้เนาะเลี้ยงใส่น้ำธรรมชาติอันนี้เป็นหนองเจ้าของหรือน้ำคลอง
น้องครับ
โอ้คือ
ยาวเลย เพราะว่าผมมีแต่ปลา ปลาธรรมชาติก็หลายเติบ
บ่ครับ
บ่
อ๋ออันนี้สิขยายออกไปอีกบ่ครับนี่
ครับอันนั้นบ่อดิน
บ่ดิน
คุณบ่อดินก่อน
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
บ่อดินมันไม่หยังเนาะขึ้นมาเอาพันปลามาเบิดหลังมีแต่กบน้อยๆ
บ่
ครับ พันปลามาใส่ทีแล้ว
อ๋อ
เอามาเมื่อแรกก็ใส่บ่อดินก่อนคุ้นเคย หลายอย่าง
<laughs> โอ้แต่อ่อนซ้อนเนาะ
เนี่ยครับมันคัดเอาตัวสำคัญคัดให้ล้วนปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย ก็
อ้ายเพิ่นอยู่บ่ครับเรื่องนี้เจ้าของบ่
อยู่ครับ
ผมอยากถามมันอยู่นะ
เดี๋ยว
ถ้าเพิ่นบ่ดวกก็บ่เป็นหยังอ้าย <laughs> อันนี้ก็เป็นออกซิเจนนะครับตัวนี้เป็นสายออกซิเจนเปิดน้ำเฮ็ดท่อนะครับนี่
รอเจ้า
ถ้าใครอยากลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งก็เอาไปเฮ็ดได้นะครับนี่ โอ้ได้การดีอันนี้เป็นบ่อดิน นะครับ เป็นบ่อดินของเพิ่นนะ ตะกี้ก็เลี้ยงปลานะครับลงกบลงหยังก็เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้นะครับใครอยากเฮ็ด อันนี้ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันมีหม้องระบายน้ำหม้องออกน้ำเนาะน้ำออกหม้องน้ำออกนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นฟาร์มเล็กๆนะ ที่สามารถเอาไปเฮ็ดได้นะครับ นี่ก็พี่น้องเกษตรพันล้านก็ลองเบิ่งนะครับ ก็เฮ็ดบ่ใหญ่ <coughs>
สะดวกกันได้
บอกครับ
ครับบริการนั่นคือมาที่ ไปสาม
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้มันทัก
ผมก็ ถามอ้ายก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมสิมาอีกอยู่
ได้แต่รายละเอียด
ครับครับ
ชัดเจนรู้ไหน
เออ อ้ายซื้อหยังครับเดี๋ยวผมสิมาอีก
ซื้อปลา
ไอ้ปลา
ครับ
อ๋อครับผม
ได้แต่รายละเอียดว่าการค้ามันอยู่น้ำเขาละหัด
ถาม ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อาจจะมีตัวน้อยตัวใหญ่ทั้ง5 บาทผมก็จะ
เออ
หลายอย่าง
ผมก็สิลองไป adapt ใส่นะถ้ามี
แม่นนะครับ
ออกซิเจนจังซี่นะไปลองเฮ็ดเบิ่งว่า
เปิดลงน้ำถ้ามีหนองก็ความก็เป็นที่รถ
อืมเนาะ
อากาศ
กาดใส่
น้ำโดดเลี้ยงตัว
อืม
ให้มันมารวมกันเยอะๆนี่มันกลัวอะไรเห็นไหม
นี่ ผมกราฟิกดูปลาลูก โอ้เยอะเลย วันนี้เราจะมาจับปลาดุกกันนะครับ
ไม่มาละ กลัว
มีบ่อดินด้วย
อืม
บ่อดิน
เอา
บ่อดิน
อันนี้ขึ้นก่อน
บ่อดินคืออะไรอ่ะ
บ่อกบ
เหรอ
นะ
หรือว่า
ไปไล่ปลาไปก่อน
รอปลากันมาดูพี่
เอา
เอาปลาขึ้น
ออกก่อน ไปไล่ปลาไป นู่นน่ะ เชือกน่ะไล่ต้อนมัน
อ๋อต้องไล่ใช่ไหม ต้องไล่นะครับต้องไล่ปลา
โน่นอยู่ทางโน้นโน่น มันกลัวตัวถ้าเอาสวิงลง ตักเทื่อเดียวมันได้เป็นพันโลด
อืม
เอาดูนะไปดูที่เราโน่นโน่นไม้ตัวนี้โน่นน่ะ
กำลังจะไล่ปลา
นี่วะ เอาไม่ได้เฮ็ดจักเทื่อติถามก่อน มาก็ตักกันเลยแล้ว
<laughs> ยังได้ก็ได้นะครับให้มันได้ <laughs> ตัวสเกียร์ก็มาโหลดนั่นแล้วก็
แต่เก่ามันก็เจียมันก็แน่นด้วย
แม่นครับ
อาหารมันเม็ดใหญ่อาหารเม็ดน้อยไม่ได้ แล้วค่อยๆดึงเข้ามา
อ๋ออ๋อดึงแบบนี้ได้
น่ะทางโน้นดึงเข้าเห็นว่ามัน
อ๋อ
มันติด
มันติดเหรอครับ
ขวด
ว่ากดลง
อ๋ออันนี้ก็ดึงเป็นการกระชับพื้นที่นะครับเป็นการกระชับพื้นที่เขามา
ให้มันอยู่นอกไม้นั่นน่ะ
เพื่อที่จับปลาดุกนะครับ
เอาดึงมาติแล้วเอาดึงมาโลด ดึงมาโลด
โอ้โห ดึงกระชับพื้นที่ฮะ อ๋อเฮ็ดแบบนี้
ดึงมาโลด ดึงมา
เออเอาไปเฮ็ดคือ
โอ้โห
เป็นตาจับง่ายดี อ๋อเอาท่อไปข้างล่าง ยังไงนะ
ดึงมา
ไหนนะ โอ้เยอะเลย
เอาตักบัดนี้นะ
ตักเอาตักเอา
เมื่อมาตัก
อ๋อใส่ท่อไปข้างล่าง เป็นกลยุทธ์แบบหนึ่งที่จับปลาในกระชัง
ปล่อยรอดตัวนั้นไม่ได้ตักทางโน้นนี่มันนี่ตัวนี้นี่
อย่าพับขึ้นสิพ่อ
เอาบ่
แต่
ไอ้ขยับมา พี่จะจับ
ไอ้ขวงก็อยู่นี่ละอยู่ทั้งหิ้งนี่ เอาไอ้นี่ขึ้นแล้วนี่เอาไอ้นี่ขึ้น
เองถ่ายยังไง
ไม่รู้
เฮ้ยมาดูพี่เขาจับ ถ่ายเลย
ขึ้นมา
อ๋อ เอาไว้ทำอะไร
กระสอบยังไงครับ
เอากระสอบ
ห้ำบ่
อาหารเหรอ
ตัวใหญ่เนาะมันกลายตัวละบาทไปได้เลยอยู่นี่ เอาตักตัว
ให้รถครับสิเดี๋ยวเอามานำเอาเรื่อยๆอยู่ <laughs> ตัวใหญ่
ตักให้ถึงพื้นด้วยล่ะ กดไปลึกๆมันอยู่มันหลบไปอยู่ใต้พื้น
โอ้ เยอะเลยเยอะเลย
อ๋อ
กดให้จังสวิง ถึงพื้นเลย ไวๆปลามัน ตักสวิงแต่มันแอนเอาทั้งแอนตัก กดลงไปลึกๆหน่อยลึกๆ
โอ้ตัวใหญ่ก็มี
ตัวใหญ่ฆ่ามันเมื่อวาน
อ๋อ
บอก
ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างก็มี
มันกิน มันกินปลาน้อยตัวเลยขามัน
อ๋อบ่ครับ
อยู่ในบ่อเดียวกัน
อ๋อรุดเข้ามาได้ยังไง
ครับ
อ่ะ
ช่างดู
อันนี้ครับไม่
คือได้ยังมาเนี่ย
เพิ่นเอาปลาให้แล้วเลย
เอามันที่เทใส่
ซื้อปลาซื้อปลาโอ้ยเยอะเลย
โล6 ขีด
โล6 ขีด อันทั้งนั้นบ่อหยังครับบ่อกบบ่ครับ
เนี่ย
ปล่อยแล้วบ่ครับ
จับออกแล้ว
หมอจับออกละ เอาหยังมาเลี้ยงต่อบ่ครับหรือสิเอาออก
จะเลี้ยงคือกันเลยเราจะเอาปลาลง
อ๋อ เอาปลาลง เนี่ยกบผมมันก็ตายเบิดแม่เมื่อกี้นี่มันถูกน้ำฝนเรียบร้อยเลย
ที่ผม <laughs> บ่เกี่ยวกับถึงของผม
บ่ โอ้โหก็
มันตายเพราะอย่าง
ฝนมาหยังเขาบอกว่ามันกินอาหารแล้วท้องมันไข่มันอาหารบ่ย่อยบ่ครับแม่นบ่
จังหวัด
แล้วผมบ่เคยเจอกัน
มันตายเห็นอยู่สิ
ตายหลายครับ
มันตายแบบไอ้นั้นเลยบ่ แบบหลายเลย
เกือแบบหลายแล้วครับ แบบหลายเลย
โอ้ มันนอก
ย้านมันน็อกอยู่ครับพอดี
มันนอกกระชักแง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 กันนะ
ย้ายมาบ่อใหม่พอดี เลยน่าจะ พอดี
กบนี่เลี้ยงยาก
ครับ ดูแลยากอยู่กบ
กบดูแลยาก
ปลาดุกนี่
คือแม่ลูกอ่อนกบ
ง่ายๆ
เนี่ย
คนสิเบิดแล้วบ่ ช่างนี่เบิดพอดีเลย หลายแล้วครับ โอ้เยอะเยอะเยอะ แม่นเบิดบ่ครับนี่3-4บ่อนี่แม่นบ่ โอ้เยอะเยอะ Fishing Park อันนี้ก็แม่นบ่ครับ โอ้อันนี้ก็บ่อกันนะดิ Fishing Park อันนี้บ่อกบนะครับบ่อกบ เอาเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่อดินนะครับใครอยากเฮ็ดลองเบิ่งครับ มาทานครับมาทาน นะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งนะครับอยู่ สวนของพี่โต้งนะครับมื้อนี้มาพามาเบิ่ง พามาเอาปลานะครับกับมาเอากบนะฮะ เนี่ยมาเอาปลามาเอากบนะครับ นี่ลองมาเบิ่งครับว่าเพิ่นมีวิธีเฮ็ดจั่งใดนะครับ โอ้เพิ่นก็ต่อท่อวางระบบแบบดีเนาะเฮ็ดเป็นบ่อดินนะครับ นี่ครับหลักๆก็เฮ็ดเป็นบ่อดิน นี่เลี้ยงกบเลี้ยงหยังนะครับ โอเคครับสำหรับ สมาชิกเกษตรพันล้านนะครับก็ใครอยากเอาไปเฮ็ดเบิ่งก็ลองไปเฮ็ดได้นะครับ